สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดครับพี่น้อง หลังจากป่านี่เราเคยมาเก็บเห็ดปวกเนาะมื้อนี้สิมาใหม่ครับพี่น้องว่าสิมีบ่สิได้ พอแกงพอป่นบ่เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ไปก็หลายเติบอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาหาเลาะเบิ่งครับ ครับเป็นเห็ดปวกจิกเนาะครับพี่น้องบ่ค่อยมีหมู่หรอกเกิดหม่องละดอกสองดอก วันนี้สิพาพี่น้องมาเลาะหาอีกสิมีบ่ ไปครับผมไปลุยกันครับ ไปครับ ครับผม ได้มาแล้วครับหนึ่งดอก เห็นอีกแล้วพี่น้อง ครับผม เห็นบ่ครับ อันนี้สามดอกครับ ครับผม เห็นอีกแล้วครับ นี่ นี่พี่น้อง มันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด <laughs> ถืกกิน นี่ครับผมตัวจอกิน นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ เห็นบ่พี่น้อง ขามัน ถืกกัดนี่ครับผม โอ้ย <laughs> อีกกือไหมพี่น้องเอ้ย กือ กือ กือกินเบิด เห็ดปวก เป็นสีแดงครับพี่น้องอยู่กอไผ่ ที่ก็กือกิน ดอกนี้งามครับ กือหลาย นะครับพี่น้อง นี่ งามครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ อยู่เป็น มีดอกหน่อยนำเด้อพี่น้อง นี่เอาจ๋อมันพี่น้อง ครับผม นี่ครับ อยู่กันเป็น มันถืกกินพี่น้อง <laughs> ถืกแมงจ๋อ ดอกงามเลยครับพี่น้อง ต้องตาดีๆ ครับ เห็ดปวกมันอยู่เป็นหมู่ นี่ครับผม อยู่เป็นดอกๆ ได้เด่น อยู่เป็นดอกๆ เอาเป็นดอกๆ นี่ครับผม ทีละดอกเอาพี่น้อง ดอกนี้อ้วนตับเลยครับพี่น้อง ขาหัก ขาบ่มี ได้แต่ดอกมันครับ แต่ดิน มีแต่ไอ้มากินครับ คือกินก่อน บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดพี่น้อง ถืกกิน นะ มันมีไต่ใบไม้พี่น้อง นี่ครับผม สองดอกเลย ดอกหนึ่ง หนึ่งดอกหนึ่ง ขาเริ่มบ่ยั่งแล้วพี่น้อง พู้นนะ เบิ่งครับ โอ้ พู้นนะ ปวกกิน ตอนนี้บ่ได้ ดินเขาไปเบิดแล้ว ได้ดอกเดียว อุปุหน่อยครับพี่น้อง หวนตับ มีหลายดอกอยู่ โอ้ย อันนี้แก่แล้วพี่น้อง บ่แม่นแก่ดอก นี่ ถืกกิน พู้นนะ ถืกกินครับพี่น้อง สิได้ดอกเดียว มาอีกแล้วครับผม งามๆ อยู่เหง้าไม้พี่น้อง <laughs> มีขาบ่ล่ะ ฮะ ยังได้อยู่ครับพี่น้อง ปิ้งป่นก็แซ่บพี่น้อง ดอกยังไง ขาบ่ค่อยมี เนี่ยเอากินก่อน แค่กือกิน ขาอยู่หม่องใดล่ะพี่น้อง ถืกหนีบ นี่ อ้วนตับครับพี่น้อง สวยๆ ครับ มีอีกดอกหนึ่งครับ ใกล้ๆ กันเลย โอ้ย ดอกนี้ขึ้นอยู่โพนเลยพี่น้อง เอา ขอเจ้าที่เจ้าทางอยู่โพน มัน โอ้ นี่ครับผม หนีบแบบนี้เลย ผมดอกนี้ใหญ่ ดอกนี้ใหญ่บัดนี้ นี่ เอ้ย โอ้ย พุ่นน่ะ คือเขาไปกินพี่น้อง โอ้ย น่ะ เข้าไปอยู่ในขาเห็ดเลย <laughs> อีกดอกหนึ่งครับ นี่ดอกนี้ ดอกนี้บ่ใหญ่ครับ ดอกน้อย อ้วนตะเมาะ <laughs> ครับผม งามๆ มีสองดอกด้วยครับหม่องนี้ เนี่ยพออยู่พอกินอยู่ดอกพี่น้อง นี่แหละ เห็ดบ่ค่อยมีขาครับพี่น้อง ขามันถืกกิน <laughs> อยู่นี่ดอกหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังงาม บ่มีแนวมากิน อยู่ขอนไม้ครับ ขอนไม้ งาม ตัวนี้ขาบ่มีครับ มีแต่ดอก <laughs> ขาถืกกินไปแล้ว กือน้อยกินครับ โอ้ ดอกน้อย มีแต่ดอก นี่ครับผม สิมีแนวมากินตลอดเลยนี่ เหลือครึ่งหนึ่ง มันกินครึ่งหนึ่งนะ <laughs> ครึ่งหนึ่งมันจ่งไว้เฮา นี่แหละครับ เขาเอิ้นธรรมชาติเพิ่งพา เบิ่งแน่ครับผม กินไปสิเบิดแล้ว <laughs> นี่พี่น้อง <laughs> ต้องมีขี้ไก่กือน้อยตลอด <laughs> ทุกดอกเลย โอ้โห สองดอกพี่น้อง ครับ งามครับ นี่ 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 พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย อยู่สองพุ้นเด้เนี่ย สองดอก สองดอก แต่ว่าดอกหนึ่งเละแล้ว ดอกนี้ยังโอเค ยุง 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 โอ้ พี่น้อง พี่ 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 นี่ หม่องนี่สี่ดอกเลยเด้เนี่ย สองนี่ก่อนครับ จริงๆ เนี่ยมีสาม อันเอาบ่ได้แล้ว นี่สวยๆ ครับ นี่ ดิน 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 นี่ครับผม โอ้โห นี่อีกดอกหนึ่ง ชั่ว จัดไป นี่ครับผม เฮ้ย ใต้ฮ่มนี่ได้การเลยครับ หลายดอกอยู่ นี่ครับ หลายดอกอยู่ ขึ้นมา โอ้ย อ้วนตุ๊บครับ เฮ้ย ฮ่มไม้นี่ได้การเลยพี่น้อง หลายดอกอยู่เด้ ใต้ฮ่มไม้หรรษาพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ฮ่มไม้หรรษา เห็ดปวกนี่มันแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่แนวต้องมากินมัน แห้งกินดีดี นี่ครับ มันเหลือบ่เต็มดอกจักอัน <laughs> เหลือบ่เต็มดอกจักอัน นี่ขาจักอยู่ไสครับเนาะ จัดแต่เห็ดปวกล้วนๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้เฮาพี่น้องเอ้ย นี่ จัดไป พี่น้องเบิ่งเห็ดดอก บักใหญ่หนึ่ง จีกือ จีกือ จีกือกับจ๋อกินนี่มันแซ่บเลยน้อง เห็ดปวกมันหอมหวาน จีกือมัก โอ้ย นี่ก็ดอกใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เบิ่งดอกนี่ โอ้ย ดอกนี่ไหม ดอกนี่ โอ้ย งามครับพี่น้อง ดอกงามเลย เพิ่นหลบขี้ไก่กือได้นี่คืองามเลย ตัวนี้กำลังขึ้นมาพี่น้อง ปั๊บ อ้วนอ้วนอ้วน ขาอ้วนอ้วนหน่อย นี่แหละ โอ้ย ดอกนี้ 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 ดอกนี้เหลือครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งเพิ่นเอาไปกินแล้ว โอ้ย ถืกหนีบพี่น้อง ดอกนี้ ถืกหนีบ ถืกหนีบ นี่ครับผม มีดอกหนึ่งใกล้ๆ กันครับพี่น้อง ใกล้ๆ กันเลย ปั๊บ นี่ เบิ่งพี่น้อง เห็ดปวกมีใต้ขอน ใต้ขอนไม้ เบิ่งครับ งาม ใต้ขอนไม้เลย <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ป่าที่เฮาเก็บเห็ดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าได้หลายปานใด มื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง พออยู่พอกินแล้ว เมือแล้วครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ ถุงนี่พุ้นนะ ถุงบ่แม่นน้อย <laughs> นี่ครับผม คืออยากกินป่นเห็ด นี่ครับ เห็ดปวกนี่กำลังป่นแซ่บเลย ปิ้งตำใส่แจ่ว จี่พริก อุ้ย สุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ถุงเห็ดเฮา <laughs> เนี่ยครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะครับพี่น้อง หลังจากก่อนหน้านี้เคยเก็บไปอยู่เทื่อหนึ่ง พี่น้องหลายคนเพิ่นว่า เอ้า มาลองเก็บเบิ่งอีก มันสิมีอีกอยู่ ได้คือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวคันมันทันได้เบิดก็สิ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาลองเก็บอีกครับพี่น้อง ก็เลาะๆ ไปนำป่า พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง มื้อนี้เห็ดปวกล้วนๆ เฮา เอา บ่อยู่เป็นหมู่ เทื่อละดอกสองดอกก็ได้หลายเติบอยู่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ